สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขณะนี้เรายังอยู่ที่ตลาด Albert Cuyp นะคะ ตอนนี้เราได้เจออาหารลาตินค่ะ เราจะเข้าไปสั่งดูนะคะว่าอาหารเป็นยังไง แล้วก็รสชาติจะเป็นอะไรบ้าง นี่คือร้านของเขานะคะ ลูกค้าก็มาตลอดเวลาค่ะ เราจะต้องรอคิวนะคะ ร้านนี้นะคะเขาขาย Latin American snack ค่ะ มาจากอเมริกาใต้นะคะ เดี๋ยวเราจะถามเขาค่ะว่าร้านเขาขายอะไรบ้างค่ะ I saw it here that is arepa. What is arepa?
Arepas is like pita bread.
Is a bread.
Yeah, with corn flour.
Okay, with corn flour.
Yeah.
And then you cook.
I make it with water, uh, butter, a little of milk,
Okay.
and we put it in the grill.
Right. เขาบอกว่าอาริป้าคือแป้งทำมาจากข้าวโพดนะคะ แล้วก็ผสมกัน แล้วก็ปั้น แล้วก็จะมาจี่บนนี้ค่ะ นี่คืออาริป้านะคะ Can I try the arepa with chicken?
And avocado.
Yes. How much for one uh, arepa?
Yeah.
Oh, here the price is here, right?
Yeah, vegetarians are five, with meat uh, six, seafood seven fifty.
Six euro. Is yeah. Okay.
Latin cheese.
อ๋อเขาบอกว่านี่เป็นเนยแข็งมาจากลาตินนะคะ จะต้องจี่ก่อนค่ะ Where you from?
Venezuela,
Venezuela.
Colombia.
Colombia. อืม
Lekker.
อืม อร่อยมากค่ะ เนยจี่อร่อยมาก ท่านผู้ชมจะต้องลองนะคะ อืม Delicious. แผ่นนี้ร้อนนะคะ มันเป็นกระทะร้อนค่ะ ไก่ต้มแล้วไก่ฉีกคงจะมีเครื่องปรุงอยู่ด้านในนะคะเขาคลุกเคล้าเพราะออกสีเหลืองๆค่ะ แล้วก็เขาเอามาจี่บนนี้ค่ะ And what
This is guacamole.
guacamole is avocado.
Yeah.
อ๋อ ท่านผู้ชมค่ะ ซอสเขาเป็นอะโวคาโดนะคะ Your store is called Latin Flavors, right?
Yeah.
And then you will mix,
Yeah.
right? ท่านผู้ชมค่ะเขาจะผสมระหว่างไก่ที่วางไว้บนเตาร้อนๆกับซอสที่ทำมาจากอะโวคาโดนะคะ เอ่อ pepper
Yeah.
หมุนพริกไทยใส่ค่ะ แล้วก็คนๆนะคะ
Do you like spicy?
Yes.
Can I put it spicy?
Sure. เขาถามว่าคุณชอบเผ็ดใช่ไหม เราก็บอกว่า sure เขาจะใส่อะไรเผ็ดๆบางอย่างนะคะ And what's that?
Ah, this is a spicy sauce from Colombia.
อ๋อเขาบอกว่านี่คือเป็นซอสเผ็ดมาจากโคลัมเบียนะคะ ว้าว
It's hot.
Yes. อ๋อเขาบอกว่าร้อนค่ะเอ้ยไม่ใช่ร้อน เขาบอกว่าเขาบอกว่าเผ็ดค่ะ อืม It looks very good now with the sauce.
Yeah. <laughs>
ท่านผู้ชมค่ะ เขาจะตัดแป้งนะคะ แป้งที่เขาจี่เสร็จแล้ว
Six empanadas? Okay, perfect.
You pay with cash or the?
Oh, okay, of course. Of course.
เขาทามายองเนสในแป้งที่เขาตัดไว้นะคะ
Ja, het is maar anderhalf uur nu. Nee, ik moet pas op tijd van een half negen. Half negen. Ik heb niet echt een eindtijd.
But let me uh, so Aripa Pollo Guacamole
Guacamole and extra heat.
and extra heat จะขอชิมนะคะ เมื่อกี้ทาแอลกอฮอล์ไปแล้ว ไก่อร่อยค่ะ ไก่นุ่ม ความมันจากอะโวคาโด แล้วก็มีรสเผ็ดนิดนึงจากซอสที่เขาใส่ค่ะ อร่อยค่ะ ว้าว อืม อร่อยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ จะต้องมาลองให้ได้นะคะ ถ้าท่านมาที่ตลาด Albert Cuyp ค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่า Latin Flavor ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ